คุณคิดว่าเรื่องเล็กๆในบ้านหลังนี้ เป็นแค่ความเมตตาของชายชราอายุ 71 ปีหรือไม่ แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้าหายใจ ลูกสะใภ้พิการที่เขาดูแลอย่างใกล้ชิด อาจไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณคิด และความลับในห้องน้ำที่มืดมิดกำลังรอวันเปิดเผย เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่ชวนสยอง ที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาลชายชราวัย 71 ปี เดินเข้าห้องน้ำด้วยก้าวช้า ฮ่าฮะ เสียงไม้พังดังอีดอาดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นสบู่และน้ำยาทำความสะอาดลอยอบอวลในอากาศ ไฟสลัวจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ทำให้เงาทอดยาวบนผนัง เขามองไปยังลูกสะใภ้พิการ นั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อน ใบหน้าซีดเซียว สายตาไร้ชีวิตชีวา แสงไฟกระทบผิวหนังที่เปราะบางจนเห็นเส้นเลือด ชายชราเตรียมผ้าขนหนู น้ำเย็นๆไหลจากฝักบัว เสียงน้ำกระทบกับพื้นกระเบื้องอย่างต่อเนื่อง มันสร้างบรรยากาศเงียบสงัด และเย็นเยือก เขาค่อยๆช่วยลูกสะใภ้ลุกขึ้น มือสั่นเล็กน้อย สัมผัสความเย็นของผิวหนังบางเฉียบ เหมือนสัมผัสกระดาษบาง ฮ่าฮะ ความเงียบกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงน้ำไหลกลบเสียงหัวใจเต้นของเขา และเสียงหายใจที่ติดขัดของหญิงสาว ชายชราพาลูกสะใภ้เข้าไปในห้องน้ำ น้ำร้อนลวกมือเขาเล็กน้อย แต่เขายังคงใจเย็น ค่อยๆ ถูสบู่ จากไหล่ลงมาถึงแขน สัมผัสทุกส่วนด้วยความระมัดระวัง กลิ่นสบู่อ่อน ฮ่าฮะ เปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นคาวบางอย่าง คล้ายเหงื่อเก่าและความทรมานซ่อนเร้น สายตาของชายชราเริ่มสั่นคลอน แต่เขายังไม่ละมือจากลูกสะใภ้ มือเรียวบางนิ่งเฉย เหมือนไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว น้ำหยดติ๋งๆลงบนพื้น เสียงน้ำกระทบพื้นดังเหมือนจังหวะนับถอยหลัง ใจชายชราสั่นไหว เหมือนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ดี ฮ่าฮะ ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น สายตาคู่นั้น ไร้ความหวัง แต่เต็มไปด้วยความลับ เธอพูดเสียงแผ่วเบา เหมือนคำสาป พ่อสามีไม่ใช่คนที่คุณคิด เสียงน้ำหยุดไหล ห้องน้ำกลายเป็นความเงียบที่น่ากลัว เหมือนเวลาถูกแช่แข็ง ชายชราหยุดมือ หันไปมองลูกสะใภ้ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ประตูห้องน้ำถูกเปิดอย่างแรง และเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านนอก บางสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในความมืดกำลังรอเวลาปรากฏตัว รอต่อ เสียงฝีเท้าดังขึ้นชัดเจน เข้าใกล้ประตูห้องน้ำทีละก้าว หัวใจชายชรากระตุกแรง เหงื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง ลูกสะใภ้หยิบมือชายชราขึ้นมาแน่น ดวงตาแห้งผากนั้นจ้องมองอย่างหนักแน่น เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้ความจริงนี้ เสียงฝีเท้าหยุดลงทันที ในความเงียบมืดมิดนั้น มีเพียงเสียงหายใจลึกและสั่นเครือ ชายชราหันไปมองประตู แต่สายตาเหมือนถูกตรึงไว้กับเงามืดในกระจกเงา เงาเลือนรางเคลื่อนตัวไปมา แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นนอกจากพวกเขา จู ฮ่าฮะ เสียงกระจกแตกดังเปรี้ยง เสียงน้ำกระเด็นกระจาย ความเย็นจับขั้วหัวใจพุ่งทะลุไปทั่วร่าง ลูกสะใภ้ร้องเบา ฮ่าฮะ ชายชราตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่ปากกลับอ้ากว้างโดยไม่มีเสียงออกมา ในกระจกสั่นไหว ภาพสะท้อนเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย แต่บิดเบี้ยวจนน่ากลัว ดวงตาที่เคยเป็นประกาย กลายเป็นหลุมดำมืดมิด เหมือนกลืนทุกสิ่งไว้ในความว่างเปล่า เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ความจริงที่พ่อสามีซ่อนไว้ เกินกว่าจะรับรู้ และครั้งนี้ มันจะเปิดเผยให้ทุกคนเห็น ชายชราและลูกสะใภ้นิ่งงันในความมืด เหมือนติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในห้องน้ำนี้ ไม่ใช่แค่ความพิการ แต่เป็นความลับ ที่ทำให้ขนลุกไปทั่วทั้งประเทศ ประตูถูกเปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่มือของใคร ที่ผลักมัน เสียงหัวเราะแผ่ว ฮ่าฮะ ดังออกมาจากความมืด เหมือนเสียงของอดีต ที่ยังไม่จากไปไหน รอต่อ เสียงหัวเราะนั้น แผ่วเบา เย็นเยือก คล้ายมีลมหายใจจากที่ไกล แทรกผ่านช่องว่างของประตูที่เปิดอ้า ชายชรา มองไปรอบๆห้องน้ำด้วยสายตาที่หวาดกลัว มือของเขาสั่นเทา เหมือนมีบางสิ่งล่องลอยอยู่ในอากาศ ลูกสะใภ้ก้มหน้าลง น้ำตาไหลริน แต่เธอยังรักษาความนิ่ง ราวกับรู้ชะตากรรมที่กำลังจะมาถึง เสียงน้ำจากก๊อกที่ไม่ได้เปิด เริ่มไหลออกมาอย่างช้า ฮ่าฮะ กลิ่นเหม็นคล้ายโลหิตปะปนกับความชื้น คลักคลุ้งในอากาศหนาวเย็น แสงไฟสว่างวูบไหว ก่อนจะดับวูบไปอีกครั้ง ปล่อยให้ความมืดคลุมทุกอย่างอีกครั้ง ในความมืดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ความจริงไม่ได้อยู่ที่น้ำ แต่ซ่อนอยู่ในอดีต ในความลับที่พ่อสามีไม่เคยบอกใคร ชายชราเริ่มสะดุ้ง ร่างกายเกร็งทุกส่วน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น กำลังบีบคอเขา ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความแข็งแกร่ง พ่อสามีไม่ได้ช่วยฉันเพราะเมตตา แต่เพราะกลัวสิ่งที่ฉันรู้ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มากกว่าแค่ก้าวเดียว แต่เป็นการเดินอย่างมั่นคง และไม่หยุดหย่อน ประตูห้องน้ำถูกปิดลง ทันทีที่มือบางผลักมันไป ทิ้งให้ความเงียบและความมืดกลับคืนมา แต่เสียงหัวใจของชายชราและลูกสะใภ้กลับเต้นไม่หยุด เหมือนถูกตรึงอยู่กับความลับที่อาจทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล รอต่อ เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ชายชราเหลือบมองไปรอบๆห้องน้ำ ความเงียบงันที่เคยมี กลับกลายเป็นความกดดันอันหนาทึบ ลูกสะใภ้หยิบผ้าขนหนูขึ้นมา ค่อยๆเช็ดน้ำที่ไหลรินบนแขนของเธอ แต่สายตากลับจับจ้องไปที่ประตูห้องน้ำ ราวกับเฝ้ารอสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าหนัก ฮ่าฮะ ดังเข้าใกล้จากด้านนอก ทุกครั้งที่ก้าวเสียงสะท้อนในบ้านเก่าผ่านผนังบางทำให้ใจสั่น ชายชราหยิบแขนลูกสะใภ้กระซิบเสียงสั่นเครือ อย่าพูดเรื่องนั้นอีก แต่ลูกสะใภ้กลับนิ่งเฉย ดวงตาของเธอสื่อสารความเจ็บปวดที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในใจมานาน ความจริงมันถูกซ่อนไว้มากกว่าที่พ่อสามีจะบอก เสียงน้ำในก๊อกเริ่มไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครเปิดมัน น้ำเย็นชุ่มชื้นที่หยดลงบนพื้นกระเบื้อง สะท้อนแสงไฟอย่างพร่าเลือน บรรยากาศในห้องน้ำเย็นเยือก เหมือนมีลมหายใจเย็นเฉียบคอยรออยู่ในมุมมืด จู่ฮ่าฮะ ประตูห้องน้ำเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮะ เผยให้เห็นร่างเงาคนหนึ่ง แสงไฟจับเพียงเงาดำลาง ฮ่าฮะ ไม่มีใบหน้า ชายชราและลูกสะใภ้มองร่างนั้นด้วยความหวาดกลัว เหมือนรู้ดีว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลังประตูนี้ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เสียงลมหายใจหนัก ฮ่าฮะ ดังใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮะ พาเอาความเย็นจัดเข้ามาในห้องน้ำ จนขนลุกซู่ไปทั่วร่าง ลูกสะใภ้หยิบมือชายชราขึ้นมาแน่น พร้อมกับเสียงพูดเบา ฮ่าฮะ เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ถึงเวลาที่ความจริงจะถูกเปิดเผยแล้ว เงานั้นเคลื่อนตัวช้า ฮ่าฮะ คืบคลานเข้ามาในแสงไฟ เผยให้เห็นใบหน้าที่ซ่อนเร้น แต่ไม่มีดวงตา แค่ความว่างเปล่าที่ทำให้ใจสั่น ชายชราส่งเสียงร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด และในวินาทีนั้น ชายชราและลูกสะใภ้รู้ดีว่า ความลับที่ถูกเก็บซ่อนกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง ตลอดไป รอต่อ ร่างเงาไร้ดวงตาเคลื่อนใกล้เข้ามา อากาศเย็นเฉียบรอบตัวชายชราและลูกสะใภ้ทำให้ผิวหนังลุกเป็นตุ่ม เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นรัวเร็ว จนเหมือนจะทะลุอก แต่ไม่มีใครกล้าขยับ ร่างนั้นยืดตัวสูงขึ้น เผยให้เห็นรอยแผลเก่าลึกบนใบหน้า เหมือนความเจ็บปวดถูกฝังอยู่ในนั้นนานนับ10 ปี ลูกสะใภ้ก้าวถอยหลัง แต่ชายชรายังคงยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความรู้สึกผิด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบห้อง ความจริงที่ซ่อนเร้นไม่ใช่แค่ความพิการ แต่เป็นคำสาปที่พันผูกครอบครัวนี้ไว้ น้ำในก๊อกหยุดไหลทันที ความเงียบกลับคืนมา แต่ไม่ใช่ความสงบ เป็นความเงียบที่หนักอึ้งจนแทบขาดใจ ลูกสะใภ้ยกมือขึ้น ลูบหน้าชายชราเบา ฮ่าฮะ น้ำตาไหลริน เสียงเธอสั่นเครือ พ่อสามีเราจะปลดปล่อยคำสาปนี้ได้ไหม ชายชราหลับตาลง เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะพูดเสียงเบา แต่หนักแน่น เราต้องทำไม่ใช่เพื่อเรา แต่เพื่อให้เธอได้มีชีวิตใหม่ เงาดำเริ่มจางหายไป อากาศอบอุ่นกลับมา น้ำในก๊อกไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำอุ่น ชายชราและลูกสะใภ้กอดกัน ท่ามกลางความหวัง และความกลัวที่ยังหลงเหลือ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ จะไม่มีวันถูกลืม มันจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกคนที่กล้าท้าทายคำสาปแห่งอดีต และชีวิต จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป จบบริบูรณ์ เรื่องราวในบ้านหลังนั้น ได้ปิดฉากลงด้วยความสงบที่แฝงไปด้วยความลึกลับ แต่บางสิ่งที่เกิดขึ้น ได้เปลี่ยนชีวิตของชายชราและลูกสะใภ้ไปตลอดกาล เสียงน้ำที่ไหลเบา ฮ่าฮะ กลายเป็นเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ แต่ในใจลึก ฮ่าฮะ พวกเขารู้ดีว่า ความจริงบางอย่าง จะยังคงคอยหลอกหลอนพวกเขาไปชั่วชีวิต แสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านหน้าต่างห้องน้ำ และสาดส่องลงบนพื้นกระเบื้องเปียกน้ำ เหมือนเป็นสัญญาณแห่งความหวัง แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความมืดบางอย่าง ไม่เคยหายไปไหนจริง ฮ่าฮะ และในความเงียบสงัดนั้น ยังคงเหลือเสียงกระซิบ เหมือนเสียงของอดีต ที่ยังคงรอวันจะกลับมาอีกครั้ง เรื่องราวนี้ อาจจบแล้วในวันนี้ แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ จะไม่มีวันตาย จบจริงๆ คราวนี้ครับ เรื่องราวได้จบลงอย่างสงบ แต่บางความลับยังคงซ่อนเร้น ในเงามืดของบ้านหลังนั้น เสียงลมหายใจที่เคยดังเบา ฮ่าฮะ ยังคงสะท้อนในความทรงจำของชายชราและลูกสะใภ้ พวกเขาเดินออกจากบ้านนั้น ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ความจริงบางอย่าง จะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาตลอดไป แต่การเริ่มต้นใหม่ ก็ยังเป็นไปได้ ถ้าพวกเขากล้าหันหน้าเผชิญกับมัน และนี่คือเรื่องราว ของความรักความเจ็บปวด และความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในบ้านหลังหนึ่ง ในใจกลางของความมืด จบ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างห้องน้ำปลุกให้บ้านหลังเก่าคืนความอบอุ่นอีกครั้ง ชายชราและลูกสะใภ้นั่งอยู่เคียงข้างกันอย่างสงบ ทั้งสองยังคงรู้สึกถึงความหนักอึ้งในหัวใจ แต่ครั้งนี้ เป็นความหนักอึ้งที่เต็มไปด้วยความหวัง อดีตที่มืดมนและความลับที่ซ่อนอยู่ ไม่อาจทำลายความรักและความเชื่อมั่นในกันและกันได้อีกต่อไป เสียงน้ำในก๊อกไหลรินอย่างนุ่มนวล เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป แม้ความจริงที่เจ็บปวดจะยังคงหลงเหลือ แต่ความรักและความเข้าใจ คือสิ่งที่เยียวยาใจได้ดีที่สุด และบ้านหลังนี้ จะไม่เป็นเพียงสถานที่แห่งความลึกลับ และความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และความอบอุ่นของครอบครัว จบบริบูรณ์